สวัสดีครับ พอดีมีคอมเมนต์ท่านหนึ่งเขามาถามว่า iPad ตัวเนี้ยครับ iPad mini ห้า ตัวเนี้ย มันเป็นลำโพงแบบสเตอริโอหรือเปล่า <laughs> ก่อนหน้านี้ผมไปรีวิวแล้วรีวิวผิดครับ ตอนแรกผมนึกว่ามันจะเหมือนพวก iPhone ซะอีกที่ว่าข้างหนึ่งมันเป็นไมค์แล้วก็ข้างหนึ่งมันเป็นลำโพงครับ แต่ที่จริงมันเป็นลำโพงสเตอริโอนะครับ ซ้ายขวาเนี่ย เดี๋ยวผมจะทดสอบกับคลิปให้ดูเลย ส่วนไมค์มันอยู่ตรงไหน มันก็อยู่ตรงนี้ครับ มีไมค์สองตัว มีตรงนี้หนึ่งตัว แล้วก็ด้านบนอีกสองตัว ที่จริงผมก็ไป search ในอินเทอร์เน็ตมาแล้วแหละ ไปค้นหาข้อมูลมาแล้ว ว่ามันจะมีลำโพงซ้ายขวา อยู่ตรงนี้ครับ เป็นสเตอริโอด้วยครับ ไม่ได้เป็น mono เดี๋ยวผมจะทดลองให้ดูเลย นี่ครับ ทดลองโดยการไปเปิดคลิปจาก YouTube มาครับ ที่มันเป็นคลิปที่ใช้ในการทดสอบ ทดสอบเสียงสเตอริโอ สองจุดหนึ่ง ครับ ให้ดูคลิปก่อน แต่เนี้ยมันก็จะเป็นการซ้ายขวาให้ดู อ่า เดี๋ยวผมจะลองให้ดูเลย นี่ครับ คลิปมันก็จะไม่มีอะไรมาก มันก็จะเป็นรูปลำโพง ตอนนี้มันจะดังฝั่งนี้แล้วครับ ถ้าเดี๋ยวให้ดูให้ดูก่อน แต่ถ้าคุณฟังอย่างเงี้ยคุณจะฟังไม่ออกแน่นอนว่ามันสเตอริโอจริงหรือเปล่า แต่นี่ผมจะเอามืออุดให้ดู ถ้าผมอุดฝั่งนี้มันต้องเงียบใช่ไหมครับ อ๋อ นี่เป็นเบส อ่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ตรงนี้คือเบส เบสออกตรงกลางนะครับ เดี๋ยวถ้ามันดังฝั่งนี้ เดี๋ยวเอาใหม่ คือผมต้องเอามืออุดฝั่งเนี้ย มัน มันจะเงียบ ให้ดู ถ้ามันดังฝั่งนี้ปุ๊บ นี่ ถ้าผม เนี่ย นะ พอเอามืออุดแล้วมันเงียบ แสดงว่าลำโพงมันดังฝั่งนี้ เห็นไหม เนี่ย เนี่ย พอผมอุดฝั่งนี้ไม่เงียบแล้ว ผมไปอุดฝั่งนี้มันจะเงียบ เนี่ย เงียบเลย แสดงว่ามันเป็นลำโพงสเตอริโอจริงครับ ตัวนี้ใช้ได้เลยเสียง เสียงโอเคเลยครับ เดี๋ยวให้ไม่ว่าจะดูคลิปอื่น เดี๋ยวมันจะมีคลิปที่ว่าเอาไว้ test test ซ้ายขวา เยอะแยะมากมายครับ คลิปที่ไว้สำหรับ test เสียงพวกเนี้ย อันนี้เสียงดีมากครับ ให้ดูทดสอบอีกรอบหนึ่งแล้วกันกับ กับตัวนี้
Warning, this video contains flashes and moving images.
ให้ดู ตอนนี้มันดังฝั่งนี้ครับ เดี๋ยวผมจะลองอุดดู นะ เงียบเลยฮะ นะ เงียบแล้ว เนี่ย เป็นสเตอริโอครับ ของลำโพงของชุดนี้ สำหรับใครที่จะซื้อไปดูหนังฟังเพลงก็ขอบอกว่าเสียงโอเคครับ แล้วก็ขนาดไม่ได้ใหญ่มากอะไร แบตเตอรี่ก็จำไม่ได้เหมือนกันว่ากี่มิลลิแอมป์ <laughs> อืม แต่ว่าเขาบอกว่ามันเยอะกว่าเดิม เยอะกว่า iPad mini สี่ อยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่าที่ผมจำได้นะ แต่เมื่อวานผมลองเล่นดูเล่นเกมแล้วผมเปิดแสงสว่างสุดตรงเนี้ย เปิดสุดเลย แล้วผมว่ามันร้อน ร้อนอยู่แถวๆช่วง ช่วงฝั่งเนี้ยมันร้อนอยู่ แต่ว่ามันก็ใช้งานได้แบตก็อึดอยู่ เหมาะสำหรับพกพาสะดวกครับ เพราะว่า iPad ตัวไอ้เก้า ไอ้ตัว iPad สองศูนย์หนึ่งแปด ตัวนี้ผมว่ามัน มันใหญ่แล้วมันหนัก แต่แบตมันอึดครับ แบตมันอึดกว่าไอ้ตัวนี้แน่นอน เพราะแบตมันเกือบสิบ เกือบ เกือบ หนึ่งหมื่น มิลลิแอมป์ แต่จำไม่ได้เท่าไหร่ แต่ว่าแบตมันเยอะ แบตมันเยอะกว่ากันเกือบครึ่งครึ่งอ่ะ เนี่ย ตัวนี้กับตัวนี้ก็ขนาดเครื่องก็รู้แล้ว แบตมันถึงได้อึด โอเคครับ ก็คงคลายข้อสงสัยว่า iPad mini ตัวนี้มันเป็นเสียง stereo หรือเปล่า ตอนแรกผมก็ทำคลิปไว้ผิดก็ขอโทษด้วยแล้วกัน หลายๆคนฟังอาจจะ <laughs> อาจจะแบบ <laughs> จำคำพูดของผมไปเลยก็ได้ โอเคครับ ถ้าไงก็มีอะไรสงสัยก็ลองถามมาอีกครับ เผื่อว่าผมผิดอะไรหลายๆอย่างก็แจ้งมาแล้วกันครับ เดี๋ยวผมจะได้ไปหาข้อมูลที่ถูกต้องมาให้ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ